สวัสดีครับเพื่อนๆ มิตรรักแฟนชมครับ หัวใจมีตีน Ontheway ครับวันนี้เดินทางมาที่ วัดสุพรรณหงส์นะครับ เป็นวัด ที่มีเรือสุพรรณหงส์อยู่กลางน้ำนะครับ เป็นโบสถ์นะครับ แล้วก็โบสถ์นั้นอยู่ในเรือสุพรรณหงส์นะครับ วัดนี้อยู่ที่ บ้านว่านตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนั้น มารับชมความงดงามที่วัดแห่งนี้นะครับ วัดบ้านว่านนะครับ หรือว่าวัดสุพรรณหงส์ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษประมาณ 10 กิโลเมตรครับ การไปกราบพระทำบุญที่วัดบ้านว่านนะครับ ไม่เสียค่าเข้าชมพระอุโบสถนะครับ การเดินทางสะดวกสบายครับ สามารถไปได้โดยรถยนต์จักรยานยนต์ รถจักรยานก็ไปได้นะครับ นี่นะฮะคือเส้นทางเข้าไปวัดบ้านว่านครับ ลองคิดดูนะครับเพื่อนๆจินตนาการดู อีกไม่กี่เดือนครับ มิถุนากรกฎา เส้นทางนี้ก็จะเป็นต้นข้าวที่เขียวขจีฟินไปอีกแบบนะครับ แต่ที่ผมไปนั่นคือช่วงเดือนเมษายนนะครับ วัดบ้านว่านเป็นอีกวัด แห่งหนึ่งที่สวยงามและก็มีเอกลักษณ์โดดเด่นในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วัดบ้านว่านนะครับ เปิดให้เข้ากราบพระเวลา 5 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกานะครับ ไม่เสียค่าเข้าชมนะครับ ตรงนี้คือทางเข้านะครับ ทางเข้าก็จะมีนาคอยู่ 2 ตนนะครับ ก็จะเป็นทางเดินเข้าไป ช่วงนี้ก็จะเป็นทางที่ slope นะครับ ระวังลื่นด้วยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับเพื่อนๆทุกท่านครับ เวลาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะเห็นหงส์นั้นอยู่ในน้ำนะครับ ถ้าในช่วงเวลาปกตินะครับที่ไม่มีสถานการณ์โควิดครับ วัดสุพรรณหงส์จะมีนักท่องเที่ยวแวะมาเยี่ยมเยือน แล้วก็มากราบพระขอพรนะครับ เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีรูปลักษณ์ที่สวยงาม ในตัวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หากเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมนะครับ มีโอกาสผ่านมาที่จังหวัดศรีสะเกษก็แนะนำนะครับ อันดับแรกก็มากราบพระมาทำบุญนะครับ อันดับที่2นะครับก็มาถ่ายรูปนะครับ มาเก็บภาพสวยๆนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้ก็อยู่ไม่ไกลตัวเมืองด้วยนะครับ บรรยากาศภายในวัดร่มรื่นครับ ที่เห็นอยู่ขณะนี้คือภายในตัวอุโบสถนะครับ เพื่อนๆทุกท่านครับ เมื่อเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ ก็จะเกิดรายได้ในชุมชนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่บ้านว่าน ถ้าสถานการณ์ปกตินะครับ เขาจะมีตลาดเล็กๆนะครับ ภายในตลาดก็จะมีขายสินค้า เช่นข้าวจี่นะครับ ของกินเล่นลูกชิ้นทอด น้ำหวานนะครับ ชากาแฟ ก็จะสร้างรายได้ให้ชุมชนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ครับอย่าลืมนะครับ เพื่อนๆทุกท่าน หากมีโอกาสไปที่จังหวัดศรีสะเกษครับ เข้ามาไหว้กราบพระ แล้วก็มาเที่ยวที่วัดสุพรรณหงส์ครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลตัวเมืองครับ การเดินทางก็สะดวกนะครับ ทุกวันนี้ไม่ต้องแจ้งพิกัดครับ แค่จับ GPS แล้วก็มาตามนั้นแหละครับ ใช้เวลาเดินทางไม่ถึง 10 นาทีก็ถึงวัดนะครับ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ